สวัสดีครับนะครับสวัสดีครับพบกันนะครับกับช่อง Khundetch Channel นะครับ ก็ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยนะนะครับก็ค่อนข้างจะ ภารกิจเยอะแยะเลยนะครับก็เดินทางไปเที่ยวไหนไม่ได้นะช่วงนี้เอาวันนี้นะครับวันนี้ผมจะมีเมนูอาหารมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ เป็นเมนูง่ายๆนะพื้นๆมากเลย basic basic นะครับก็วันนี้มีเมนูนะครับ สะโพกไก่นะครับสะโพกไก่ติดกระดูกแต่ว่าจะเอามาทำเป็นนึ่งนะครับ ทำเป็นนึ่งนะครับเราก็ลองดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะ นะครับผมจะลองวันนี้ผมจะทำคลิปกินโชว์ นะครับเอาให้หมดเลยนะครับที่มีอยู่ที่นึ่งอยู่วันนี้ผมซื้อมานะครับสามแพ็คนะครับครับเดี๋ยวเอาไปหมักแล้วก็นึ่งกินนะครับอ่ะติดตามรับชมครับผม ครับผมอันดับแรกขาดไม่ได้นะกระเทียมครับ ไม่มีอะไรมากนะเครื่องปรุงก็นะครับ ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วซีอิ๊วดำหวานหน่อยนึงนะครับเพิ่มความหอมขาดไม่ได้นะครับ พริกไทย ผมชอบมากพริกไทยเมนูไหนไม่มีพริกไทยผมรู้สึกว่ามันขาดขาดอะไรไปสักอย่างนะ ชอบมากๆเยอะๆเลยผมชอบพริกไทยมากๆเลยนะครับ ผงนัว นะครับผงนัวรสดีอะไรมาเนี่ยครับ โอ้ย ไม่รู้จะหมดไหมคนเดียว น้ำ ใบมะกรูดนะครับ ใบใหญ่ๆเลย เพิ่มเติมเข้าไปครับเห็ดชิ้นใหญ่ๆนะครับกับ <laughs> ผักเต็มเลยจะสุกไหมเนี่ยลองดูครับผม สวัสดีครับก็วันนี้ก็ผมจะ มากินโชว์ นะครับ ไม่ค่อยทำคลิปกินโชว์เลยนะครับนานๆทีนะ วันนี้เมนูนะครับสะโพกไก่ติดกระดูกนะครับ ก็มาดูว่า ผมจะกินหมดไหม <laughs> ก็สามแพ็คนะ สามแพ็คก็รู้สึกว่าประมาณหกเจ็ด หกเจ็ดชิ้นนี่แหละนะครับเดี๋ยวมากินดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะโอเคเอาเริ่มเริ่มเลยนะครับเริ่มเลยนะโอเคมาดูนะครับเปิดฝานะครับนี่ไงโอ้โห โอเคครับเริ่มเลยนะครับ ผมชอบมากเลยเนี่ย อืม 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 มา นี่ ไม่ใช้ ช้อนไม่ใช้ส้อมนะมือเลยนะครับ อืม สุกกำลังดีเลยนะครับ อ๋อ เห็ด อืม อืม นุ่ม แซ่บครับแซ่บ พริก พริก เห็ด โอ้แซ่บครับพี่น้อง เนี่ย เห็ด โอ้ อืม เอ ดูนิ้ว <laughs> แซ่บ อืม ดูนิ้ว เดี๋ยวผมจะลองกินน้ำน้ำหมักนะ กินมากพอดีมันเค็ม <laughs> สุดยอดเลย โอ้โห อ๋อ ร้อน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  ร้อนร้อนเลยครับนี่โอ้โห ร้อนนะ ด้านล่างมันจะร้อน เห็ดครับ โอ้แซ่บครับ แซ่บครับพี่น้องเอ้ย สะโพกไก่ติดกระดูกนะ โอ้ย เห็ดครับเห็ด ชิ้นใหญ่ๆเลย โอ้ย แซ่บครับพี่น้อง ว้าโดน โอ้สนามแบบนะ น้ำเสียบนะนัว อ้ายสุดยอด น้ำมะกรูดด้วย นะเห็ดนี่ อืม อ่า อ๋อเออ อ๋อ ร้อน <laughs> หนังอร่อยนะ อืม พริก อ๋อ อืม โอ้แซ่บครับผม กินผู้เดียว อืม อืม โอ้แซ่บครับพี่น้องเอ้ยคุณนะ ยังร้อนๆอยู่เลยเนี่ย เออแซ่บแซ่บมันยัง อืม ที่ก็สวยเลยแซ่บเนาะ อร่อยมากเลยครับเพื่อนๆ อือหือ โอ้ เนี่ย นึ่งเนี่ย มันซ้อนกันเยอะหลายชิ้น ผมก็กลัวว่ามันจะไม่สุกนะแต่โอเค สุกได้เลยพอดี สรุปก็คือ ผมก็ไม่นับก่อนนะสรุปแล้วมีหกชิ้นนะครับสะโพกชิ้นก็คือมีสามแพ็คกันละแพ็คละประมาณสองชิ้นก็แพ็คก็ ชิ้นก็ผมว่าก็โอเคนะก็ใหญ่ประมาณนึง อืม that's all <laughs> ก็ ประมาณนี้นะครับ คลิป อืมคลิปกินโชว์เนาะ เล็กๆน้อยๆนะครับช่องเล็กๆน้อยๆก็ฝากเพื่อนๆ ครับถ้าชอบถ้าสนใจติดใจ นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดคอมเมนต์กันได้นะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็หมดเลยนะครับ สะโพกไก่หมดเลยนะเหลือแต่เห็ด ชิ้นเดียวไม่เป็นไรผมจัดการหมดเองนะครับ ก็ฝากนะครับเป็นกำลังใจกันด้วยนะเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ก็อิ่มเลยตอนนี้อิ่มมากๆนะครับไม่ได้ทำคลิปกินโชว์หรือว่าไม่ได้กินเยอะแยะขนาดนี้มานานแล้ว เป็น คลิปแรกนะที่กินโชว์จนหมด ปกติคลิปอื่นที่ทำกับข้าวก็คือ กิน ถ่ายทำก็กินนิดนึงนะครับก็ก็ตัดจบคลิปแต่ แต่คลิปนี้ก็คือกินหมดเลยหมดจานหมดถาดนี่เลยนะ ครับก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ อ่า อิ่ม โอ้อิ่มมากๆเลย อ้า